จะเป็นผู้ชายก็ต้องเจ้าชู้กันบ้าง จะให้รักเดียวใจเดียวตลอด มันดูไม่เท่ ดูเชยๆบ้านๆ นี่คือคอมเมนต์หนึ่งนะครับที่มีคนมาเม้นในโพสต์ล่าสุดของผม คือผมว่าในช่วงเวลาหนึ่งเราอาจรู้สึกว่ามีแฟนเยอะๆแล้วมันเท่ มันทำให้เราดูเป็นคนที่มีคนสนใจมากทำให้เราดูเป็นคนที่ popular ในกลุ่มเพื่อนฝูง มันก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้นะครับ ถ้าใครที่กำลังรู้สึกแบบนี้ แต่ผมว่าเมื่อเวลาผ่านไปครับ เมื่อเราได้มีชีวิตคู่ ความรักจะค่อยๆ สอนเราว่ามีแฟนคนเดียว แม่งคือเท่ที่สุดแล้วอะที่มันเท่ครับไม่ใช่เพราะว่าความซื่อสัตย์ทำให้มันเท่นะแต่การเป็นคนที่เอาชนะความอยากมีหรือความเจ้าชู้ภายในจิตใจตัวเองได้ นั่นคือสิ่งที่บอกว่าเราคือผู้ชายที่เติบโตจากภายใน เติบโตทางวุฒิภาวะ เติบโตทางความรัก ผมว่านั่นแหละคือความเท่ อย่าลืมนะครับว่าที่สุดของการเอาชนะ มันไม่ใช่การเอาชนะใจคนอื่น แต่มันคือการเอาชนะใจตัวเอง และอีกอย่างหนึ่งครับ ผมว่าความซื่อสัตย์มันไม่ได้ดูเชยเลยนะ เพราะมันคือสิ่งที่บอกว่าเราเข้าใจความรักจริงๆอ่ะเพราะการได้รักใครสักคนหนึ่งเป็นจริง ๆ แล้ว มันจะทำให้เราเลือกที่จะไม่ทำให้คนที่เรารักเสียใจ และนั่นคือสิ่งที่ผมมองว่ามันเท่กว่ากันเยอะเลยอะ